ไปถึงทะเลม่วงก่อน
น่ากินมาก อืมหอยตัวใหญ่มาก
มีไมตรี แชแนล มาแล้วค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมาที่จังหวัดชลบุรีนะคะ มาพบกับร้านอาหารที่วีลแชร์ไปได้ ร้านนี้มีชื่อว่า Sea Sun Moon ค่ะ และที่นี่ก็มีที่จอดรถที่รองรับได้ถึง หนึ่งร้อย คันเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าอย่างวีลแชร์เรามาจอดที่หน้าร้านแบบนี้นะคะตรงนี้ก่อน
คะ
คุณลุงผู้ปกครองเอารถไปจอดแล้วก็มารับเพื่อที่จะเดินทางเข้าร้านค่ะ ที่นี่บริการดีมากนะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้ก็มีร่มมากางให้ด้วย และนี่ก็คือจุดที่ขึ้นร้าน เป็นไงคะ วีลแชร์มาได้แน่นอนค่ะ ไม่มีสเต็ปอะไรกวนใจทั้งนั้น ราบเรียบ ราบรื่นแบบนี้นะคะ ร้านเป็นร้านที่สวยมากร้านหนึ่งอะค่ะ มุมถ่ายรูป
ค่ะ
มีของกุ๊กกิ๊ก มีอะไรมากมายให้คนที่ชอบถ่ายรูปเนี่ยได้ถ่ายรูปกันเต็มที่ไปเลย เราก็ตามน้องพนักงานนะคะ มายังตรอกนี้ค่ะ ซอยนี้น้องบอกว่าห้องที่เหมาะสมกับเราที่สุดคือห้องนี้ เพราะว่าวีลแชร์เข้าได้เลยไม่มีสเต็ปนะคะ เป็นห้องสุดท้ายที่วิวดีมากๆด้วยค่ะ วิวที่นี่อะค่ะ เป็นวิวทะเลนะคะ แล้วก็เห็นสะพานที่ยาวที่สุดของชลบุรีและประเทศไทยด้วยหรือเปล่า ก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะคะ Sea Sun Moon มีหลายห้องค่ะ มีไมตรีว่าเป็นความชาญฉลาดของเจ้าของร้านเลยนะคะ ที่แบ่งห้องไว้หลายๆห้อง รองรับตอบโจทย์ลูกค้าในหลายๆรูปแบบค่ะ ให้ดูเมนูไปแล้วนะคะ ให้ดูคนพามาด้วย เราก็รอค่ะ รออะไรเนาะ วันนี้เรามีนัดกันนะคะ นัดกับน้องสาวที่น่ารัก ที่เป็นลูกช้างมอชอเหมือนกันนะ ชื่อว่าน้องรถเก๋งค่ะ ก่อนที่น้องรถเก๋งจะมาก็ขออนุญาตสั่งอาหารก่อนเพราะว่า เพราะว่าคุณลุงผู้ปกครองนั้นหิวมากจ้า จานที่ผ่านไปเนี่ยนะคะ ก็คือ
โอ
หอยเชลล์ผัด้พริกเผาค่ะ แล้วก็นี่คือปูนิ่มทอดกระเทียมค่ะ และตามมาติดๆด้วยเนื้อปลากระพงต้มยำน้ำข้นนะจ๊ะ จะบอกว่าวัตถุดิบของเขาทุกๆอย่างนะคะ กุ้งหอยปูปลาของเขาเนี่ยเลิศมากจ้ะ
ไปถึงทะเลม่วงก่อน
น่ากินมาก
ส่วนหม้อนี้นะคะ ไข่ตุ๋นทะเล โห น่ากินมากจริงๆค่ะ แล้วก็รอก่อนแป๊บหนึ่งนะ อ้าว ทำไมมีคนรับประทานก่อนล่ะ เพราะว่าคุณลุงผู้ปกครองหิวจัดมากเลยนะคะ ดูส
No, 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 no.
ิ อ้าว แล้วทำไมมีคนกินตามล่ะ คนนี้ก็หิวมากจ้า
โอ้
แฮ่เกิดความผิดพลาด
อร่อย อร่อย อร่อย
ไม่ให้อร่อยได้ยังไงคะ หอยตัวเท่านี้ ชมวิวทะเลกันค่ะ เป็นป่าชายเลนเหรอมั้งคะ มีไมตรีว่าเนาะ ตอนที่เราถ่ายนี้น้ำยังเยอะอยู่นะ จ๊ะเอ แล้วน้องรถเก๋งก็มาแล้วค่ะ น้องรถเก๋งน่ารักจังเลย มาถึงก็บังคับน้องให้ทานนั่น ทานนี่ ทานนู่น น้องมาพร้อมกับของฝากถุงใหญ่เลยค่ะ และสิ่งที่บังคับให้น้องสั่งและน้องก็เลือกค่ะ ยำวุ้นเส้นทะเลนะคะ ฐานะที่เป็น buddy budder กัน ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้เจอกันแล้วก็ร่วมรับประทานอาหารด้วยกัน แต่จริงๆแล้ว น้องรถเก๋งเคยไปที่บ้านมาแล้วนะคะ ดีใจจังเลยค่ะ แวดล้อมด้วยมิตรที่น่ารักตลอดเลย และสิ่งนี้คือหอยเชลล์ผัดเนยกระเทียมค่ะ มาเป็นตัวตัวฝาๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่เครื่องมาตุ้มทานกันไปก็ฟังเพลงของเจ้าของร้านกันไป
เลย
เพลงเพราะค่ะ เจ้าของร้านอยู่ด้านหลังนะคะ เห็นไหม ของคาวก็เป็นเวลาของของหวานค่ะ น้องเอาไอศครีมทุกรสที่มีมาให้เราเลือกแบบนี้เลยค่ะ ตื่นตาตื่นใจมากเลย มีไมตรีเลือกรสทุเรียนจ้า ร้านอาหารที่เราชอบเนี่ยจะมีองค์ประกอบอยู่ไม่กี่อย่างค่ะ คืออาหารอร่อยคุณภาพดี
อะไร
บริการดี สถานที่ดีนะคะ และที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เรามากทีเดียวอะค่ะ ว่าวัตถุดิบเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลาที่เรารับประทานวันนี้เนี่ยสดแล้วก็ตัวโตมากๆเลย แถมสถานที่ก็เอื้ออำนวยสำหรับมนุษย์ล้อด้วยนะคะ บริการก็ดีมากๆเลยค่ะ ประทับใจมากๆเลย ตอนที่ขากลับเห็นไหมคะ น้ำลงแล้วนะจ๊ะ นี่แหละค่ะเสน่ห์ของร้านอาหารที่ติดกับทะเลนะคะ มากี่ครั้งมาเวลาไหนก็อาจจะได้วิวที่แตกต่างกันไปนะคะ ขอบคุณน้องรถเก๋งนะคะ ที่มารับประทานอาหารกับพี่ๆในวันนี้ แล้วก็ขอบคุณร้าน Sea Sun Moon ด้วย ที่เป็นสถานที่นัดพบที่ดีมากๆเลย สมกับสโลแกน Best Choice Best Taste ค่ะ กลับวันนี้เหมือนเดิมนะคะ ขอฝากช่องมีไมตรี แชแนล กับทุกท่านด้วย ทั้ง YouTube และ Facebook ค่ะ และโอกาสหน้าเราจะพาไปที่ไหนอย่างไร อย่าลืมไปติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ